สวัสดีครับอีกหนึ่งคันครับผมเป็นตัว วีโก้นะครับตัวนี้ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการ เนี่ยกล่องตัว Raptor 2 ครับผมตัวใหม่ล่าสุด เป็นตัวนี้จะมีคันเร่งไฟฟ้ากับดันรางในตัวครับ ลูกค้าก็จะเป็นตัว วีโก้ตัวนี้นะครับปี 2011 ครับผม2011 ก็เป็นรางไฟฟ้าครับ นี่ฮะ จะดูไงว่าเป็นรางไฟฟ้านะครับลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะครับถ้าเป็นรางไฟฟ้านะครับก็ปลั๊กตัวนี้ครับจะเป็นปลั๊กเล็ก จะมี3ตัวนะครับ1 2 3 3แถว ถ้าเป็นรางธรรมดาก็จะเป็น2ปลั๊ก ปลั๊กใหญ่ครับผม จะมี2ปลั๊กถ้ารางไฟฟ้าก็จะเป็น3ปลั๊กนะครับจุด ท้ายรางเขานะครับเป็นปลั๊กท้ายรางวีโก้นะครับตัวนี้ เนี่ยก็ ให้ดูไกลๆครับผมจะได้ไม่งงครับที่ลูกค้าจะสั่งซื้อไปติดตั้งเองนะครับวีโก้นะครับ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บนี่แหละครับผมปลั๊กท้ายราง จะมืดนิดนึงนะครับนี่ฮะ ปลั๊กอยู่ตัวนี้ครับ ถอดง่ายครับผมวีโก้ ถอดปลั๊กแล้วก็ ที่ในกล่องตัวนี้จะมีสาย เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยครับเสียบได้เลยครับผมอันนี้หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เนี่ย ปลั๊กด้านล่างครับผม เสียบต่อแล้วก็เก็บสายได้เลยครับไล่สาย เนี่ยแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ ตำแหน่งนี้ครับผม ก็จะมีให้สายเราเข้าไปได้นะครับแล้วก็ นี่ครับผม ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับเป็นตัวคันเร่งไฟฟ้าบวกดันรางนะครับ คันเร่งไฟฟ้าบวกดันราง นี่ก็ปรับให้ลูกค้าไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็ลูกค้าจะไปปรับแต่งอะไรเองก็ได้เลยครับ โอเคครับผมนี่ฮะคันเร่ง ไว ทั้งแรงทั้งไวครับผมหรือว่าทั้งไวทั้งแรงครับผม คันเร่งไฟฟ้าบวกดันรางในกล่องเดียวกันครับ มีตรงรุ่นทุกรุ่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวีโก้ ก็จะเป็นตัวรางไฟฟ้าครับผมปี 2011 ครับผม เนี่ย ไม่มีไฟโชว์นะครับ สวยงามพร้อมขาติดกระจกครับผมไอ้ปุ่มก็จะมีปุ่มซ้ายมือก็เป็นปุ่มปิดเปิดเสียงหอบได้ครับมีเสียงหอบ แล้วก็ ขวามือเป็นปุ่มปิดเปิด ปิดควันรถที่ remap มานะครับ เดิมๆนะครับไม่มีอะไรครับผมไม่ได้ map มาได้เลยก็อยากจะ เพิ่มเติมกำลังมานิดนึงเขาเร่งไวเรื่องแซงดีครับผมตอบโจทย์แน่นอนครับ ในราคา 1,990 บาทเนี่ย จอ LED สวยงามครับ เนี่ยจะมีค่าแรงดันบอกที่หน้าจอนะครับ นี่นะครับขาก็จะตั้งเป็น comfort อยู่ครับผม ก็ ใช้ comfort ไปก่อน แล้วก็ ทำ step ครับ sport drag เลือกความไวตามต้องการได้เลยนะครับ นี่คันเร่ง แล้วก็โหมด ปรับแต่งคันเร่งสามารถเอาไป จูนเพิ่มได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบโหมด AI นะอย่างที่ผม test ไว้ให้ได้หลายคันครับผมเนี่ยผมจะเหยียบรอบแช่ไว้ประมาณนี้ครับผม เร่งรอบขึ้นครับ เนี่ย นี่ครับ ศูนย์ครับคันเร่งเดิม คือโหมดตัวนี้คันเร่งก็จะหลากหลายครับผม แล้วก็จะมีโหมด remap ครับผมโหมด remap อันนี้ผมตั้งไว้คร่าวๆให้ลูกค้าขับมันๆครับ นะเหมือนกันครับเหยียบรอบแช่ไว้ กดส่งครับ นี่ฮะ แรงมากครับโหมดนี้ สามารถเอาไป map เองได้นะครับโหมดนี้ต้องการช่วงไหนก็เอาไปจูนเพิ่มรถได้เลยครับ รถที่จูนมาหรือ map มาคันเร่งกระเด้าก็เอามาจูนลดลงได้ครับผม แล้วก็สามารถบันทึกไปล่วงหน้าได้ครับ แล้วก็โหมดเดินหอบครับผมเนี่ยเสียงหอบมีให้หลากหลายครับ โหมดปิดควันมีให้ครับ โหมดเร่งรอบครับผม อันนี้โหมดในหน้าโหมดคันเร่งนะครับเดี๋ยวลูกค้าปรับไปที่ comfort ก่อน แล้วก็นี่ครับปุ่ม home จะมีโหมดดันรางครับเนี่ยฮะสองหน้าปึ๊บ เป็นดันรางครับผมอันนี้ผมปรับ step 4ให้ลูกค้าครับผม รายการครับรายการตัวนี้รายการกดไปครับ อันนี้เป็น auto ครับที่ ได้ปรับไว้ให้ เรียบร้อยแล้วนะครับเซตไว้เรียบร้อยเราต้องการระดับไหนเนี่ย ระดับ1 2 3 4 3 4นุ่มนวล booster ก็ เขาจะวงเล็บให้เราทำท้ายรางนะครับเนี่ย เร็ว ทำท้ายรางเร็วมากทำท้ายรางก็ขณะที่ทำท้ายรางแล้วก็จัดได้เลยครับจัดเต็มได้เลย กดเลือกได้ครับ เช่นลูกค้านี้กดนุ่มนวลปุ๊บ ก็4ครับผมกดส่ง เนี่ยกดส่งเรียบร้อยครับผม ใช้งานได้เลยหรือว่าบวกลบได้เลยครับเนี่ย4 5อะไรพวกนี้ครับผม กดได้เลยเป็นทางลัด แต่ขั้นตอนการปรับเราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับรถเรารุ่นอะไรเนี่ยครับรูปฟันเฟืองจิ้มไปครับ ก็จะมีแต่ละรุ่นให้เลือกนะครับเนี่ย โตโยต้าอีซูซุอีซูทัคฟอร์ดมิตซูเชฟอะไรพวกนี้นะครับ โปรจูเนอร์พวกนี้โปรจูเนอร์นี่คือแนะนำต้องเป็น สำหรับสายช่างปรับแต่งเองนะครับ แต่ของเราอันนี้โตโยต้าก็เลือกไปครับ ก็จะมีวีโก้ 1KD วีโก้แชมป์บวก ฟอร์จูเนอร์อะไรพวกนี้ครับรีโว เราก็เลือกได้นะครับ เนี่ยมีกระทั่งแชมป์ตัวใหม่เลยครับล่าสุด Tiger D4D ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปี 2011 กำลังไฟฟ้าก็เลือกวีโก้แชมป์ได้ครับแชมป์บวก เนี่ย หน้าจอก็จะขึ้นเป็นวีโก้แชมป์ให้เรานะครับ นี่ก็จะมีค่าบอกต่างๆนะครับผมรายละเอียดเยอะครับ หรือว่าเราจะปรับขั้นสูงนี่ครับ เลือกไปปุ๊บเนี่ยอันนี้ผมก็ปรับให้ลูกค้าคร่าวๆเหมือนกันครับ ปรับจูนได้เองครับผมแล้วก็ปรับจูนเสร็จให้กดส่งด้วยนะครับเพื่อให้เขาทำงานเนี่ยจะมีคำว่าส่ง แล้วก็เราอยากจะบันทึกหรือว่า save ไว้ก็กดคำว่า S1 S2 S3 ได้เลยครับ เพื่อบันทึกกราฟที่เรา ทำล่วงหน้าไว้บันทึกได้3เซตนะครับ ฟังก์ชันคือแบบสุดยอดสุดยอดจริงครับ เยอะมาก แล้วก็เสร็จอันนี้ กลับไปที่ โหมด auto กดส่งเนี่ยระดับ4ใช้งานได้เลยครับผมใช้งานง่ายครับ ก็ในราคา 1,990 บาทครับผม สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ สินค้ามีทุกรุ่น โอเคครับผมขอบคุณครับ